การล้างในส่วนต่อไปก็คือการล้างในส่วนของการล้างตะกรันครับ การล้างตะกรันก็จะเป็นการล้างทุกๆ 1-2 เดือนครับจริงๆตัวเครื่องเองเขาจะมีการล้างด้วยน้ำเปล่าทุกๆการเปิดหรือปิดเครื่องอยู่แล้วแต่การที่เราจะล้างด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียวครับมันจะไม่สามารถล้างคราบน้ำหรือคราบตะกรันออกจากระบบท่อหรือว่าจากปั๊มน้ำได้นะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือใช้ผงล้างตะกรันนะครับ แบบนี้เลยนี่ ผมแนะนำเป็นยี่ห้อของULKAนะครับตัวนี้เองเป็นผงล้างตะกรันที่สามารถทานได้เป็น food grade ตัวนี้เองนะครับเวลาเราล้างก็คือล้างแค่1ซองต่อน้ำ100 ml ก็พอครับเวลาเราละลายน้ำร้อนเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการล้างตะกรันให้ดูครับเริ่มแรกเลยนะครับเราได้มา1ซองอย่างนี้ทำการฉีกตัดก็ได้ ตัดซองออกปุ๊บ ทีนี้เราหาแก้วสัก1ใบครับ เทผงล้างตะกรัน เครื่อง S72 หรือ 006 นะครับทำเหมือนกันเลย เทลงไปเลยนะครับ แล้วก็ให้เรากดน้ำร้อน 100 ml หน้าเครื่อง นี้นะครับนี่กดไปเลย ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้น้ำร้อนจากหน้าเครื่องนะครับในการละลายผงล้างตะกรันแล้วเติมเข้าในถังน้ำของตัวเครื่อง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นี่เลยครับผมเซตน้ำไว้ที่100 ml นะครับปึ๊บแล้วเราก็คน ให้มันละลายให้หมดนะครับ นี่เลย คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆเลยครับ ตอนนี้ยังไม่หมดครับ ตอนนี้ผงล้างตะกรันนะครับใสเรียบร้อยแล้วปึ๊บอย่างนี้เลยแล้วเราก็ทำการเท ผงล้างตะกรันนะครับเข้าไปในถังน้ำของเครื่อง เราเปิดฝาก่อนเทลงไปเลยครับปึ๊บ เทไป1ซองนะครับแล้วก็ผสม ให้มันเข้ากันนะครับในถังนี้ พอผสมให้เข้ากันเสร็จปุ๊บเติมน้ำให้เต็มถัง สำหรับใครที่ใช้ถังน้ำหรือใช้สายต่อน้ำแยกนะครับผมแนะนำให้เปลี่ยนมาใช้ถังของตัวเครื่องก่อนนะครับเพราะว่ามันจะล้างง่ายกว่า นี่เลยเราเติมให้เต็มเลยครับ ปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็รอบนะครับ คนอีกสักรอบ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใส่ถังน้ำเข้าที่เดิม ปึ๊บเวลาเราดันถังน้ำเนี่ยเราดันให้สุดเลยครับปึ๊บเสร็จแล้วทีนี้เรามากดที่ปุ่ม Set up นะครับปึ๊บแล้วมากดที่ Descale กดโอเค ทีนี้เครื่องก็จะเข้าสู่หน้าเมนูการล้างตะกรันเรียบร้อยแล้วครับนี่เลยเดี๋ยวเครื่องเขาจะทำการดูดน้ำเข้าไปล้างตะกรันในเครื่องอีกรอบหนึ่งพอเครื่องเองนะครับเริ่มล้างเริ่มปล่อยน้ำออกมาหน้าเครื่องให้เราสังเกตดูหน้าจอนะครับเขาจะบอกให้เติมน้ำสะอาดเข้าไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทำตามเครื่องนี้จนเสร็จเลยครับ process นี้จะอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ใช้รุ่น Home นะครับด้านหน้าของเครื่องเองนะครับมันจะไม่มีถาดน้ำที่ระบายน้ำไปด้านล่างเหมือน commercial เนาะผมแนะนำให้หาถาดหรืออะไรมารองน้ำด้านหน้าก็ได้ครับผมใช่แล้วก็เดี๋ยวพอน้ำมันออกมามันก็ค่อนข้างที่จะออกมาเยอะเนาะมันจะออกมาตามจำนวนที่น้ำที่เราใส่ไปรอบแรกนะครับแล้วก็พยายามจะเทน้ำออกไปทิ้งเรื่อยๆนะครับแต่สำหรับรุ่น commercial เองก็ปล่อยทิ้งไว้ได้เลยนะเดี๋ยวน้ำเขาจะไหลออกทางด้านหน้าเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการดูแลเครื่องแล้วก็รักษาเครื่องนะครับตามระยะที่ผมแนะนำไปในคลิปแค่เราทำตามแค่นี้ในช่วง3ระยะที่ผมพูดมาเนาะเครื่องก็จะไม่มีปัญหาในการใช้งานเลยเราก็จะสามารถใช้งานได้ไปยาวๆเลยครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ใช้เครื่องออโต้มาก่อนหน้านี้นะครับจะรู้สึกว่ามันจะต้องเปลี่ยน O-ring หรือว่ายางภายในนะครับตัวนี้เองเนาะอาจจะเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณปีที่2นะครับจากที่ผมใช้งานมานะครับสำหรับการเปลี่ยน O-ring นะครับก็จะเปลี่ยนทุกๆ2ปีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เยอะก็อาจจะ ประมาณเข้าปีที่3นะครับ O-ring ของทางร้านก็มีจำหน่ายนะครับเส้นละ100 บาทครับถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยผมแนะนำอาจจะนานมากๆเลยครับกว่าจะเปลี่ยน1รอบเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเครื่องด้วยหรือว่าคนที่เข้ามาดูแล้วกำลังจะตัดสินใจว่าจะใช้เครื่องของULKAหรือเปล่านะครับก็ลองดูไปก่อนก็ได้ว่าเราจะทำความสะอาดเครื่องหรือดูแลเครื่องประมาณนี้ได้ไหมแต่จริงๆผมว่าทุกคนก็ถ้าเกิดผ่านการใช้เครื่องออโต้มาแล้วผมว่าเครื่องนี้เองนะครับดูแลค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังเข้ามาดูแล้วตัดสินใจจะซื้อเครื่องออโต้มาไว้ที่บ้านเป็นครั้งแรกผมแนะนำเลยเจ้าตัว S72 หรือว่ารุ่น 006 นะครับก็เป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับการทำกาแฟอยู่ที่บ้านเนาะ ก็ยังไงแล้วมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาสอบถามหรือว่าไลน์เข้ามาสอบถามก็ได้ครับผมก็ขอบคุณมากลูกค้าที่เข้ามาดูในวันนี้ครับขอบคุณครับ